เรื่อง การเพิ่มประสิทธิภาพการแสดงผลคอมพิวเตอร์ ต่อไปเรามาพูดถึงการเพิ่มประสิทธิภาพการแสดงผลคอมพิวเตอร์ มีการปรับแต่งให้ทำงานได้เต็มที่มีประสิทธิภาพ เช่น เปิดบริการเฉพาะที่จำเป็น จัดเรียงข้อมูล สภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ไม่มีฝุ่นหรือความชื้น อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด องศา ติดตั้งเครื่องสำรองไฟฟ้าเพื่อให้กระแสไฟฟ้าสม่ำเสมอ อุปกรณ์มีอายุการใช้งาน เมื่อมีอาการผิดปกติให้รีบตรวจสอบและแก้ไขโดยเร็ว ความเข้ากันได้ของอุปกรณ์และโปรแกรมที่ใช้ โปรแกรมบางอย่างไม่สามารถใช้งานได้กับระบบปฏิบัติการเก่าหรือฮาร์ดแวร์ที่ใช้เทคโนโลยีแบบเก่า จึงควรศึกษาคู่มือและคำแนะนำให้รอบคอบ รู้จักใช้งานอุปกรณ์ ระบบปฏิบัติการโปรแกรม และระบบเครือข่ายอย่างถูกวิธี ระบบปฏิบัติการอาจทำงานช้าลง การทำงานที่ช้าลงนี้มีสาเหตุมาจากจำนวนข้อผิดพลาดและไฟล์ที่มีมากเกินไปสะสมระหว่างการดำเนินการ